วันนี้นะครับก็คงจะไม่มีอะไรมากนะฮะผมก็จะมาพูดถึงความรู้สึกเล็กๆน้อยๆนะครับถึงช่องช่องหนึ่งนะครับที่ผมก็ติดตามเขามานานนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวเขาเนี่ยก็ติดตามผมด้วยเช่นกันนะครับก็ได้ทำการพูดคุยหลังไมค์อะไรเรียบร้อยนะครับจนเกิดเป็นมิตรภาพเล็กๆนะครับจนนำไปสู่อุดมการณ์เดียวกันนะครับนั่นก็คือการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการอ่านการ์ตูนมังงะนะครับแล้วก็อุดมการณ์ที่สองเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของการที่ให้คนแต่ละคนเนี่ยมาอุดหนุนลิขสิทธิ์แท้กันเยอะๆอะไรแบบนั้นนะครับและอุดมการณ์ที่สามเนี่ยก็คือการป้ายยานั่นเองนะครับ <laughs> เรียกได้ว่าผมกับเขาเนี่ยน่าจะมีอะไรที่หลายๆอย่างเหมือนกันนะครับแล้วผมก็ชอบสไตล์การรีวิวของเขามากๆเลยนะครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะผมก็มักจะไปแอบฟังนะครับฟังอยู่บ่อยๆนะครับคือดูทุกคลิปได้แหละของเขานะครับแต่บางทีก็ไม่รู้จะไปเม้นอะไรเหมือนกันเพราะว่าบางอย่างเราก็ยังไม่ได้อ่านยังไม่ได้ตามนะฮะก็ไปดูแบบเล่นๆเผื่อสักวันหนึ่งเราจะได้ตามนะครับแล้วช่องช่องนี้นะครับเขาก็จะเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบในการวาดรูปนะครับแล้วก็อ่านมังงะแล้วก็เป็นคนที่ชอบพูดคุยการนำเสนออะไรแบบนี้เกี่ยวกับมังงะนะครับเรียกได้ว่าคอนเทนต์แต่ละคลิปของเขาเนี่ยโหน่าดูทั้งนั้นเลยนะครับจนเกิดเป็นซีรีส์นู่นนี่นั่นมากมายนะครับใช่แล้วครับผมกำลังพูดถึงช่อง Thantalk นะครับผมผมก็เพิ่งมารู้จักเพราะว่ามันขึ้นหน้าฟีดทางหน้าหลักถูกไหมฮะผมก็เลยรู้สึกว่าเออเขาทำออกมาได้น่าสนใจดีนะฮะตอนนั้นที่ผมติดตามเนี่ยเขาก็จะอยู่สักประมาณ ร้อยสองร้อย ซับเองนะครับตอนนั้นผมก็อยู่ประมาณ ห้าหกร้อย นะครับก็นั่นแหละช่วยๆกันนะครับช่วยกันโปรโมทกันนู่นนี่นั่นอะไรแบบนั้นนะครับก็อ่ะเติบโตกันมาทั้งคู่เรื่อยๆนะครับมาด้วยกันเองนะฮะก็คือทางด้านช่อง Thantalk นะครับผมขออนุญาตเรียกว่าคุณทันนะครับเพราะว่าเขากับผมเนี่ยอายุเท่ากันนะครับเป็นเพื่อนกันอ่ะง่ายๆนะฮะก็เลยทำให้ผมต้องมาทำคลิปนี้ก็เพราะว่าตอนเมื่อผมครบ หนึ่งพัน subscribe นะครับแล้วตอนนั้นอ่ะทางด้านของคุณทันเนี่ยเขาก็มีผู้ยอดติดตามห้าร้อย sub พอดีนะครับผมก็ได้ไปทำการแสดงความยินดีในช่องเขาเขาก็มีแบบว่าไงน้ำสินน้ำใจเล็กๆที่อยากจะให้ผมเป็นรางวัลในช่วงของ หนึ่งพัน subscribe นะครับก็เลยทำให้อ่ะก็ได้มีการพูดคุยกันหลังไมค์นะครับเรียกได้ว่าพูดคุยกันแบบสนุกสนานเฮฮานะครับก็ตามภาษาคนอ่านการ์ตูนด้วยกันนะแล้วก็อายุเลี่ยๆกันอะไรแบบนั้นนะครับเลยทำให้เขาเนี่ยส่งของขวัญชิ้นๆหนึ่งมาให้ผมนะครับเขาได้ทำการส่งนี่มานะครับก็จะเป็นมังงะคิวนะครับที่อาจจะผมเชื่อนะครับว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ MangaQube หรอกอาจจะเป็นแค่กล่องที่เขาใส่มาเฉยๆนะครับแต่เรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยอาจจะคาดคะเนไปแล้วนะครับว่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าพี่สั่งปกพิเศษหรือเปล่าไหนพี่บอกว่าพี่ไม่สั่งไม่ใช่นะครับอันนี้มันเป็นกล่องของคุณทันเขาส่งมาให้นะครับไม่ได้สั่งจาก MangaQube อะไรทั้งสิ้นนะฮะแล้วผมก็ยังไม่รู้เลยว่าด้านในมันมีอะไรนะครับเพราะว่าผมก็ได้ของมานานแล้วนะครับได้มาตั้งแต่ต้นเดือนกันยาแล้วแต่ผมก็เพิ่งมีเวลาได้มาแกะตรงนี้ก็รู้สึกผิดนะครับที่ไม่รีบแกะไม่รีบรีวิวนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับก็เลยทำให้วันนี้ก็มาไถ่โทษนะครับมาทำการทำคลิปแกะกล่อง unbox ที่ได้จากคุณทันมานะครับเป็นของขวัญล้ำค่าที่พิเศษสุดๆในชีวิตของผมเลยนะครับแล้วผมก็ไอ้ที่เขาให้มาเนี่ยผมก็จะไม่ไปยัดในชั้นอะไรนะผมจะขึ้นหิ้งให้เลยนะครับแบบเป็นของของเพื่อนกันอะไรแบบนั้นนะฮะมาก็มาดูกันครับว่าคุณทันเนี่ยเขาให้อะไรผมมานะครับมาลุ้นกันครับผม ปึ๊บปึ๊บโอเคแกะเบาๆหน่อยนะฮะกลัวกลัวสินค้ามันอันนั้นนะครับเพราะว่าขนส่งเนี่ยเขาจะส่งมาค่อนข้างน่ากลัวนะครับของไปรษณีย์ ปึ๊บ โอเค คุณทันจะให้อะไรผมมานะมาดูกันครับผม ปึ๊บเปิดมาโอเคมีกระดาษหนึ่งกระดาษนะครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ยเป็นกระดาษเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมจะเอากล่องออกไปก่อนนะครับ อ่า คุณทันเขาจะส่งอะไรมาให้ผมก็มาดูกันครับผมนี่โอ้โห โหเรียกได้ว่าเขาสละเวลาของเขาเนี่ยในการที่จะมาวาดรูปให้กับผมนะครับแล้วก็เนี่ยแสดงความยินดีนะครับเห็นไหมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้แกะให้ดูนะครับนี่นะฮะ หนึ่งพัน ซับแล้วนะสิบเอ็ดของเด็กช่างอ๋อไม่ใช่วันๆของเด็กช่าง <laughs> ไปอ่านไปอ่านสิบเอ็ดของเด็กช่างโอ้โหตายห่าแล้วกูนะครับขอโทษคนไทยนะฮะถ้าอ่านผิดนะฮะแสดงความยินดีกับก้าวสำคัญครั้งนี้ด้วยนะครับขอให้ไปให้ถึงหนึ่งล้านเลยนะครับเอาใจช่วยมาตอน หนึ่งพัน ซับครับช้าไปนิดโอ้โหนี่นะฮะมีลายเซ็นของคุณทันด้วยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าประทับใจมากๆนะครับแล้วก็ดูไปถึงเนี่ยคุณทันน่าจะชอบการวาดรูปมากๆนะครับก็หวังว่าอนาคตเนี่ยเราจะได้เห็นแบบคุณทันเขาเป็นนักวาดการ์ตูนชื่อดังนะครับที่ดังไกลไปถึงญี่ปุ่นและโกอินเตอร์อะไรแบบนี้เลยนะครับถ้าคุณทันมีการ์ตูนเป็นของตัวเองเนี่ยผมจะอุดหนุนเป็นคนแรกๆเลยนะ <laughs> จะขอ pre-order ได้เลยนะครับก็ถือว่าวาดออกมาได้สวยมากๆนะครับแล้วก็มีความใส่ใจในหลายๆด้านนะฮะแล้วผมก็ไม่นึกเลยว่าเขาจะวาดรูปมาให้นะครับได้ยินว่าเขาจะส่งหนังสือมาให้อะไรแบบนี้มากกว่านะครับก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าจะพูดไงดีรรู้สึกดีครับรู้สึกดีมากๆที่แบบเขาใส่ใจอะไรขนาดนี้นะครับแล้วเขาก็ติดตามกันมานะฮะเอาเป็นว่าต้องขอบคุณคุณทันมากๆนะครับสำหรับของขวัญอันล้ำค่านะครับโอ้โหอันนี้ผมจะไม่ไปเก็บใส่แฟ้มหรือว่าอะไรแน่นอนนะครับผมจะเก็บไว้อย่างดีเลยนะครับอาจจะแบบนี้เลยตีกรอบรูปแล้วเอาติดผนังโชว์อะไรแบบนี้เลย <laughs> นะฮะเขาเรียกว่านี่ครับมันคือของสำคัญนะครับผมจะไม่ไปแบบไปทับถมแน่นอนนะฮะนี่ แหมใช้ได้จริงๆนะครับขอบคุณมากๆนะฮะแล้วก็รวมไปถึงที่เขาจะแถมมาให้เนี่ยก็จะเป็นมังงะนะครับที่ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางคุณทันเนี่ยเขาไม่ได้อ่านหรือว่าเขาตั้งใจซื้อมาให้ผมนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเขาให้มาแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆนะฮะ โอเค นี่นะฮะ อ่า เรื่องที่คุณทันให้มานะครับก็จะเป็นเรื่องนี้นะฮะ Time Paradox Ghost Writer นะครับมีประมาณสองเล่มจบมั้งนะฮะเรื่องนี้ผมก็คุ้นๆเหมือนกันนะว่ามันเคยเหมือนมีเรื่องอะไรมาก่อนนะครับเขาเคยแต่งเรื่องอะไรนะฮะเดี๋ยวผมต้องไปดูอีกทีซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าแนวอะไรนะครับพอร์ตอะไรนะฮะแต่น่าจะเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับหรือว่าดราม่า mystery ไซไฟอะไรแบบนั้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นของแถมที่คุณทันเขาให้มานะครับให้ผมมาเก็บสะสมนะครับเช่นเดียวกันครับถ้าเขาให้มาแล้วผมจะไม่ยัดใส่ชั้นนะครับผมจะตั้งแบบนี้เลยนะฮะผมจะยอมนี่นะครับสละที่ตั้งของ iPad เลยนะครับเพื่อตั้งมังงะโชว์โดยเฉพาะเลยนะ <laughs> นี่นะฮะโชว์อย่างนี้นะฮะเรียกได้ว่าใส่ใจสุดๆนะครับผมเขาให้มาแล้วก็ต้องดูแลรักษาอย่างดีนะครับแล้วก็สัญญานะครับว่าจะอ่านแน่นอน <laughs> ตอนนี้ในผมสัญญากับคุณทันนะว่าเขาให้มาแล้วผมคงไม่ดองหรอกนะฮะมันเป็นของขวัญที่มีคุณค่าสำหรับผมนะครับคือต่อให้เขาจะไม่ได้ให้หนังสือมังงะหรือว่าอะไรมาเนี่ยการที่เขาสละเวลามาวาดรูปให้ผมเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผมรู้สึกดีมากเลยนะฮะเขาใส่ใจเรามากๆในหลายๆด้านนะครับมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกแบบปลื้มปิ่มและตื้นตันใจนะครับเนาะเพราะว่าในชีวิตนี้ผมไม่เคยได้อะไรแบบนี้มาก่อนเลยแม้กระทั่งวันเกิดตัวเองนะครับโอเคเดี๋ยวพูดมากไปเดี๋ยวกลัวว่ามันจะซึ้งนะครับก็เอาเป็นว่ามีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับของที่ทางด้านคุณทันหรือ Thantalk นะครับส่งมานะฮะก็ถือว่าต้องขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะครับที่ส่งมาให้สำหรับช่องช่องนี้นะครับแล้วก็หวังว่าคุณทันเนี่ยก็ตอนนี้น่าจะสักประมาณแปดร้อย ซับแล้วนะครับอีกไม่นานแล้วนะครับใกล้จะครบ หนึ่งพัน ซับแล้วสำหรับช่อง Thantalk นะครับก็เอาเป็นว่าไปช่วยกันติดตามคุณทันด้วยนะครับให้ครบ หนึ่งพัน ซับไวๆเพราะว่าผมเองก็เตรียมของไว้แล้วเหมือนกันมีของที่ผมอยากจะให้คุณทันเหมือนกันนะครับอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของมังงะหรือว่าอะไรเชื่อได้เลยว่าคุณทันต้องไม่เคยเจอมาก่อนสำหรับของที่ผมจะให้ไปนะครับอ่ะจุๆไว้ก่อนผมมีของเซอร์ไพรส์นะครับอ่านะครับก็ฝากถึงคุณทันนะครับว่าขอบคุณมากๆสำหรับมิตรภาพดีๆในสังคมมังงะนะครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่า สังคมนี้มันน่าอยู่และน่าแบบน่าติดตามมากๆนะครับแล้วก็สวยงามนะครับมันเป็นอะไรที่สวยงามมากๆนะครับก็คงจะมีประมาณนี้ละกันนะครับผมแน่นอนนะครับว่ามังงะสองเล่มนี้นะครับผมจะไม่ทำการเอาไปรวมชั้นหรือว่าเอาไปยัดตามชั้นมังงะทั่วๆไปนะครับผมจะเอาสองเล่มนี้นะครับนี่มาทำการตั้งโชว์อย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็เอาภาพวาดของคุณทันมาไว้ตรงนี้ชั่วคราวก่อนนะครับ ก็เพื่อที่จะให้รู้เลยว่ามันเป็นของที่คุณทันเนี่ยเขาตั้งใจทำมาให้ผมโดยเฉพาะนะครับอ่าเนื่องในโอกาส หนึ่งพัน subscribe นะฮะก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่ดีต่อใจสำหรับผมนะครับแล้วก็รู้สึกปลื้มปิ่มนะครับที่เขาแบบสละเวลาที่จะวาดรูปมาให้ผมนะครับเพื่อแสดงความยินดีเนาะถ้าสำหรับคนอื่นแล้วเนี่ยไอ้สองเรื่องนี้มันก็คงจะไม่มีอะไรนะครับรวมไปถึงตัวผมเนี่ยที่แทบจะไม่ได้สนใจอะไรเรื่องนี้เลยนะครับเพราะว่ามันก็สามารถหาซื้อได้ทั่วๆไปนะของสยามอินเตอร์ก็อย่างว่าแหละนะครับแล้วก็มีสองเล่มจบนะครับแต่พอมันเป็นของที่คุณทันเขาให้มาเนี่ยสำหรับผมมันเลยมองต่างนะครับผมเลยแบบรู้สึกว่ามันมีค่าทันทีนะครับก็รู้สึกว่าอยากจะโชว์แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับโชว์แบบทับถมไอ้พวกกระป๋อง Avengers หรือบังแม้กระทั่ง Blackpink เลยก็ว่าได้นะครับโอ้โหพี่ลิซ่าผมนะครับโดนบังไปหมดเลยนะเพลงกำลังดังนะ <laughs> นะครับแล้วก็รวมไปถึงไอ้รูปภาพเนี่ยที่ผมไม่รู้ว่ามันเป็น fan art หรือเปล่านะครับแต่ คุณทันเขาน่าจะ รู้ใจผมนะครับว่าผมชอบ maid มากๆนะครับก็เลยวาด maid มานะตอนแรกผมก็งงนะเป็นมาสคอตของช่องปะวะอะไรแบบนี้นะอ๋อไม่ใช่นะครับเหมือนแค่วาดมาแสดงความยินดีอะไรแบบนี้นะฮะนะครับก็เอาเป็นว่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับช่องคุณทันเนี่ยก็ไปติดตามกันได้นะครับที่ช่อง Thantalk นะฮะแล้วก็เขาก็จะมีทั้งไดอารี่มังงะทั้ง unbox แล้วก็สกู๊ปข่าวอะไรก็มีหลายๆซีรีส์ให้เลือกชมนะครับก็เป็นว่าไปติดตามกันให้ครบ หนึ่งพัน ซับนะครับแล้วผมจะได้มีของขวัญให้คุณทันนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับวันๆของเด็กช่างก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่เป็นคลิปอะไรก็เจอกันในแถบชุมชนนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณทันมากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม